ร้องไห้
ใครร้องไห้นะคะ
มีการร้องไห้อ่ะ
ลิตาร้องไหมคะ
มีการร้องไห้อ่ะ
เหรอคะแล้วลิตาร้องไหมอ่ะ
ไม่ร้องถึงมากค่ะ
เก่งมากค่ะ
มีการมาร้องเลยค่ะ
เหรอแล้วเมื่อกี้ใครร้องคะ
มีการค่ะ
ไม่ใช่ เมื่อกี้ใครร้องไห้อ่ะ
มีการ
เหรอลิตาไม่ร้องเลยเหรอคะ
ไม่ร้องถึงมากเลยค่ะ
ไม่ร้องเก่งมากเลยค่ะ
จริงเหรอ
ตัวแล้วนึง
ไม่นอนอ่ะ
ไม่นอนไม่นอนแล้วจะทำอะไรคะ เต้นเหรอคะ
ไม่เล่นอ่ะ
เต้นเลยเหรอคะไปพ่อ Let's go Let's go ยังไงคะ เฮ้ยใส่คือแท้ปีหน้าใส่สีแดงได้นี่ เออปีนี้ใส่สีนี้นะสีเขียวนะ ปีหน้าใส่สีแดงเลยอ่ะ อู้โตเกียวรีบออกมานะไปโรงเรียนกับพี่จ๋านะ
เศร้าหายแล้วพอพอเดี๋ยววันเกิดหนูพ่อจ้างหมอลำมาให้ดู สั่งเศร้าหาย
อืม อ๋อวันเกิดหนูอะพ่อจะจ้างหมอลำให้ดูใช่ไหมคะโอ้
อืม จ้างหมอลำได้ดังเดือดได้ดังเดือด
พ่อสิบริจ้างหมอลำมันเกิดลูกสุปีบ่เนาะลูกมักหมอลำป่านนี่
ดูสิเขามาทำสวนแต่เช้าเลย
อืมเห็นไหม เนี่ย ในบ้านนาริตะจะสวยแล้วนะ บ้านนาริตะจะสวยแล้วค่ะ ถึงแล้วนาริตะคาเฟ่สั่งมาอีกสองใบ
ไปโรงเรียนจ้า
บ๊ายบาย
น้องผมเก่งอะไร ร้องเพลงก็ได้
เอาหนูเอาไม้ไปด้วยเหรอคะ ไม่หรืออะไร
เอาไม้ไปเอาไม้ไป มันสากระเบียใหญ่มันสากระเบียใหญ่ไร
ไหน
สากระเบียใช่ป่ะ
ไหน
ไม่หรือสากนั่น ไงเถอะ
ไม่
ไม่หรือสากกระเบียคะ
นั่งโตดโปดอยู่น้ำพอพอนะ นั่งโตดโปดเลย ให้งากงากเลยตื่นยังมือเช้าให้งากงากอาบน้ำก็ให้งากงาก
น้องผมเก่งอุ้ยบ้านใครเนี่ยบ้าน อืม
ไม่ตัดเหรอ
บ้านลิตาเหรอ
ลิตะให้งากงากเลยอ่ะ
ไปยังไงแล้วสูงอ่ะ
อุ้ยคือเก่งแค่วะ ลิตาเก่งจังเลยเมื่อคืนไปเต้นเต่างอยมาเหรอลูกเต่างอยบ่ ก็ไปหอดเต้นเลยบ่ ดีว่ะ ไปโรงเรียนกันค่ะ พ่อขับรถค่ะ